심판의 시간이다. 심판의 시간이다.
สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นนะฮะ อยู่กับผม kimojung นะครับ วันนี้เป็น Arena อี พี สี่สิบเก้า กันแล้วนะครับ ก็เป็นเอ่อ อี พี ที่ฉลองแทโอสามสิบแปดนะฮะ หลังจากตอนแรกผมสามสิบสี่ เมื่อวานผมลั่นไปสองแพ็คนะครับ ไม่ได้อัดไว้นะ โหเสียใจมาก เปิดสองแพ็คเล่นๆมาสองแพ็คครับ แทโอแพ็คละตัว เวอร์ไปไหนนะครับ อ่า ก็ตามนี้ละกันนะฮะ เราก็เลยมีการปรับทีมนิดน้อยนะฮะ ทีนี้เบื่อแล้วกีพลังนะฮะ อยากให้แทโอโต้เดี่ยวๆนะครับ ก็เลยใส่สไปซ์ลงมานะครับ เอากีพลังออกไปนะครับ มาดูของที่ใส่กันหน่อยครับ
너희들은 날 섬기게 될 거야.
โดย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 นะฮะ ก็เป็น ไอ ดี นะฮะ แล้วก็ใส่เป็นบล็อกกับเลือดนะครับ อัญมณีก็เป็น damage บล็อกดูดเลือดนะฮะ ประดับอัมพาตนะครับ
빛 의 뜻 을
ฮะเอ่อลูดี้จะพูดแทโอแล้วโหใจแม่งไปนะครับ
섬 기는
ก็เป็น speed ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ เกาะเลือดยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ พอดีบวกไปแล้วเสียดายนะ แล้วก็เคาน์เตอร์นะ ประดับอัมพาตนะครับ เป็น damage ดูดเลือดแล้วก็เคาน์เตอร์นั่นเองนะฮะ ไปครับ เด็กใหม่ของเราครับ ปั้นมาสาย damage เลยนะ speed สองนะครับ เป็นเลือดสองนะครับ แล้วก็เป็น damage นะครับ อันเอ่ออัญมณีเป็น damage ที่ damage แล้วก็อัตรา cri นั่นเองนะฮะ แทโอครับผม พระเอกวันนี้นะฮะ speed สองนะครับ เคาน์เตอร์สามห้าเคาน์เตอร์สามสามนะครับ ประดับอัมพาตหกดาวนะครับ อ๋อประดับอัญมณีเป็นเคาน์เตอร์นะฮะ คี damage แล้วก็ damage นะฮะ เน้นตีแรงๆนั่นเองนะครับ เอสครับ speed สองนะครับ บล็อกหนึ่งแล้วก็เลือดหนึ่งนะครับ ประดับเป็นบล็อกนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นบล็อกแบบกิจกรรมจากกิจกรรม Seven Knights นานแล้วนะฮะ ก็ option จะเท่าห้าดาวเองนะ บล็อก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อัญมณีเป็น damage บล็อกแล้วก็ดูดเลือดครับ มากับแผนสามสองนะ เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะ ผลงานจะเป็นไงบ้างนะครับ ก็วันนี้จัดให้ไปเลย สิบ แมตช์นะครับ สิบ แมตช์ขอสัก หก win เจ็ด win จะได้หรือเปล่าเอ่ยนะฮะ ไปลองดูกันครับ
저분이
이거 완전 애송이 싸움 아니야?
เจอคุณไฮเดซูแปดแปด แปดเดียวก็พอ โดนลินเปิดครับลินสามสิบ โอ้โห ลินสามสิบ ยังรุนแรงขนาดนี้ ที่กลางโลกขอตั้งหลักก่อนนะครับ เฮดกระโดดมาสับคอ ลูดี้บอกเบาๆ สวนไปครับ สับคืนครับ เอาไปครึ่งหลอดนะ โยมาแล้ว อือหือ จิ้มเข้าไป อือหือ ยังไม่ตาย ไปเล้ง turn ครับ เคลียร์ buff สไปไป เอาลิงไปหนึ่งตัว โดนละลินมาแล้ว สลับแผนมาได้มาสองสามแต่เอสตายไปแล้วครับ เรียบร้อยเคลียร์ลูดี้ไปหนึ่งตัว แต่โอไปเกิด อืมสไปไม่ได้ออก skill ครับเดี๋ยวให้ดูความแรงของสไปนะ โคตรแรงบอกเลยโอ้อย่างนี้อาจจะได้ออก ได้ออกหรือเปล่า แต่โอบอกวันของผมไม่ใช่สไปสไปรอก่อน เรียบร้อยหนึ่งศูนย์ครับ สรุปสไปเอามายืนเพิ่มคีย์ครับยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไปต่อแมตช์สองครับ เจอคุณ F H X M Y K K O โอ้เป็นทีมโป้ครับโป้สามสี่สไปนะเดลโลแล้วก็ใช้แทโอเป็น damage หลักนะ แทโอสามสี่ครับ ตัวยังไม่เต็มมากนะ เรียบร้อยฟาดไปไอรีนตายหนึ่งรอบสไปมาแล้วดูความแรง ยิงสไปฝั่งล่วงอ่ะ ขนาดบล็อกได้ครับโคตรแรง ยีปรมิดาเรียบร้อยไอรีนหายนี่แถมไปหนึ่งที เอาไปเลย เมื่อกี้ skill สามเป้าแต่ยิงสไปฝั่งตรงข้ามล่วงนะครับ โคตรแรง ฟาดไปอย่าบอกโดนโป้นั่นไง เพื่ออะไรพี่เอสกู ไม่มี skill นี้จะดีมาก แต่ไม่เป็นไรครับโอ้สไปยังเหลือติ่งหนึ่ง สาดมาสาดกลับไม่โกงเอาขึ้นไป เอสเหลือหนึ่ง แถมโป้เรียบร้อยแถมเอสด้วยเอาเป็นไงล่ะ เล่นเข้าไปเลย เดี๋ยวโดนก๊อกสองแน่นอน โหมันยังไม่หมดอีกเหรออีกทีนึง การค้างยังไม่หมดเลย โอเคหมดแล้ว หนึ่ง turn หน่อย เรียบร้อย สองศูนย์
빛의 뜻을 섬기는
มาสวยวันนี้เปิดสวย ไปต่อครับ เจอชาวจีนนะโอ้มาพร้อมกับมังกรน้องริน โดนแน่ๆน้องรินเวลอะไรเนี่ยตั้งเป็นหัวด้วย เวลสามแปดนั่นไงต้องเวลสูงอ่ะไม่งั้นไม่ตั้งหรอก มันจะเน้นแรงไปไหน แล้วมีสไปกันสถานะให้ด้วยนะมาคู่กับลูดี้นะครับ ไปลบโลรูดี้เราโอเค เล็ง turn สไปไปครับโอเคคุ้มมากช็อตนี้ จะไม่ไม่เข้าไม่เป็นไรนะเคลียร์สถานะไปก่อน โดนแล้วว่ะโดนแล้วว่ะเพื่อน โหได้เป็นหนึ่งสี่แทโอยืนหน้าเอาดีสวนกันมันเลยอะ อย่างนี้สวนกันมันอะ บอกเลย อือแต่ไม่ตายเพราะอยู่หน้า นั่น โหตามไปปั๊มรูดี้รูดี้บอกไม่เป็นไร แทโอบอกเอาไปทีไม่เข้าไม่เป็นไร หมดแล้วแน่นอนรอบนี้ โยมาแทโอล่วงดิ เดี๋ยวตุ้มลบบัฟอ่ะคูดาวมันวนไหมยังวะ โอ้โหโดนไปดับลิงลบบัฟครับ แสบนะเนี่ย แสบเลย อย่างนี้เรียกแสบ ต้องสไปออกท่าหน่อย โหท่าเดียวก็เอา ไม่ตาย แข็งแตกตายแน่นอนสไปจะพลิกสถานการณ์ได้ไหมครับ โคตรแรง ทีมทีมแข็งแตกตาย แตกตายไหมไม่ตาย เหลือลิงลิงเกิดไปยังวะ ถ้าลิงยังไม่เกิดงานงอกนะครับนั่นไงครับงานงอกไอรินช็อตไปดิ อย่าเพิ่งตันอย่าเพิ่งตาย เบาๆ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 ไอรินช็อตหมู ช็อตหมูไป ช็อตหมูไป ช็อตหมูไปโอ้โหเหลือสองตัวเอ้ยจิ้มตัวหลักเรียบร้อย สวยงามสามศูนย์พูนสวัสดิ์ ยอดเยี่ยม สามศูนย์นะฮะไปต่อแมตช์สี่ครับ
잡음이
섬기는
หัวรูดี้เหรอมาแปลกนะ เพิ่มเดฟเหรอ กลางโลก่อนครับตีเราเยอะกว่านะ ลบไปฮะหายกัน นี่เป็นไรนี่เป็นไร ฟาดมารูดี้ คอขาดบาดตาย นิดเดียว กลางโล่ไปโหอย่างนี้นิ่มเลย นิ่มเลยนิ่มเลยอย่างนี้นิ่มเลย โหแต่เดี๋ยวสไปเขาสี่สิบจังเลยวะอยู่ข้างหลังเนี่ย ฟาดทีหัวแบะ สวนไปโอ้โหลิงได้แค่สองตัวคุ้มศาสตร์ มาแล้วไปจิ้มไปตายแน่นอน มันผู้ใหญ่เลย โอ้โห ช็อตได้แต่ลิงเหรอวะกูว่า โอเค ถึงตาย อืมไทโอมาแล้ว เคลียร์พี่ให้พี่ไทโอก่อน โดนลบ buff เปล่าเนี่ย จะโดนลบ buff เปล่าวะเนี่ยไม่ได้ลบแล้วเพื่อน ไอรีนมาครับ โอ้ยอย่างนี้สบายแล้วเหลือเอสตัวเดียว เอาเลยเอาเลย ไทโอตายได้ไม่เป็นไร ใจสวน ฉับฉับหมื่นกว่า ตีจบไม่เท่ ต้องตัดดวงจันทร์อย่างนี้ นี่สี่ศูนย์หรือห้าศูนย์เนี่ย ขอดูแป๊บหนึ่ง เอ่อสี่ศูนย์ใช่ไหม สี่ศูนย์ไปต่อแมทห้าครับ คุณแอลไทรัสโอ้โหมาสวยจริงๆวันนี้ เจอสไปซ์เหมือนกันนะฮะสไปซ์ตุ้ม ตุ้มเริ่มเยอะเนาะ เอากีพลังออกน่าจะถูกเพราะว่าตุ้มมันดักกีพลังพอสมควรนะ คืออย่างไอรีนะมันหนึ่งกับห้าเป้าจริงแต่มันยังมีช็อตไว้ป่วนมีร่างสอง อะไรเงี้ย แล้วก็ buff damage ให้เพื่อนนะแต่โอจะได้ตีแรงๆในช่วงแรกนะ แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วย speed ที่ต่ำกว่านะฮะ ขอห้าศูนย์ไม่ได้หรอโหโคตรแรง โคตรแรง โหรูดี้น้ำแข็งแตกตายหาแน่นอน ตายไหมแตกตายเรียบร้อยสองพันกว่า จิ้มรูดี้ เอาไปแดกพันกว่า แถมอีกหนึ่งดีโอ้โหตบธรรมดาสองพัน โคตรแรง ยืนหน้าตบธรรมดาสองพันแบบติดบล็อกด้วยนะ โคตรแรงเลย ของก็อาจจะไม่แน่นหรือเปล่า โอ้ห้าเป้าไม่ได้ damage ครับ ไม่เป็นไรฮะมีแทโอไว้ปิดได้ฮะ
검
อืมสวยๆห้าศูนย์ ห้าศูนย์แบบเบาๆ
어리석구
ไปต่อแมตช์หกครับ เจอคุณป่านิวิวไอครับเจอกันได้เลยฮะอยู่ในกิลเหมือนกันนะ test ทีมกันหน่อยโหเสียวลินเนี่ยแหละลินเชียร์แกสามสองเลยนะ นันชาร์จไปไม่ติดด้วย เพราะมี spike กันนะฮะ แต่ผม speed เยอะกว่าเพื่อน เอาไปเลยลิงครึ่งหลอด โยมาเอาไปเอาไอรินไปกิน ตันไม่ติดครับตันไม่ติดมีอยู่ สวนไปโอ้โหไม่ตายนิดนึง
검
ดอกนี้ลิงตายครับเรียบร้อยได้หนึ่งตัว เอาไปเลย แถมเอสด้วย กลางโล่เอางี้เข้าทางฮะ เข้าทางครับ อืมช็อตกันทั่วหน้าสบายแล้วล็อกลินได้ครับ โอ้มาแล้วสามเป้าโดนใครบ้าง อืมโดนโซนล่างแต่ไม่เป็นไรฮะเพราะว่า buff spike ยังอยู่ยังไม่โดนเร่ง turn ไง ทิมมาโอเค พี่ปานอย่ามาขวางผม ของกำลังร้อน สามเป้าพอดี เต็มเต็ม โคตรแรงบอกเลยเพลง เรียบร้อย สามเหรียญนะเนี่ย สามเหรียญ
어리석군.
ไปต่อแมตช์เจ็ดครับ เจอคุณ เจ็ด แอล โนเล็กนะ โอ้เอาฮะอีกสี่แมตช์อย่าบอกว่าลวด โอ้ลินสามสิบแล้วเปิดช้ากว่าแสดงว่าของ speed ไม่แน่นนะครับ แสดงว่ายังไม่ได้เวกสองชิ้นนะถ้าเวกสองชิ้น speed จะแซงแทโอ บล็อกได้หมดครับโอเคฮะ แต่ไอรีนเนี่ยดูบอบบางสุดในทีมแล้วเอาไว้ boost อืม ทีนี้พีพลังฮะ เรียบร้อยเคลียร์เอสไปก่อนจะได้เบาๆ โหโดนละโดนละโดนละ โดนละงูฉกกระปก แต่เอสหายครับเลยเบาไปเยอะแล้วก็สามสิบเอง ถ้าสามสองขึ้นอ่ะโคตรแรง มาแล้วกี่พลัง กี่พลังเราไม่เลือกนาย นายอย่ามาทำร้ายเรา ขับไปรูดี้อีกนิดนึง ตันหมู่มา แล้วไงล่ะ นี่แหละแถมเลย โอ้โหแถโอ ไปสามตัวสามตัวไหน ลิงเกิดครับลิงได้สองตัว โหไปทุบให้น้ำแข็งเขาแตกทำไม ทุบผิดตัว อือหือน่าจะส่วนตัวล่าง เรียบร้อย เหลือลินจัง ลินจังเคเลยอนลินจัง ไปโหลินตัวเดียวน่าจะไม่ไหวแล้วครับ โดนอันเดสตบตายแน่นอน ล็อกคอด้วย นอนสวยๆไป นอนตายสบายเลยเธอ หูยเจ็ดศูนย์ว่ะ เอาว่ะ ถ้ารวมตอนแรกก่อนอัดคลิปก็เก้าศูนย์แล้วนะ เจ็ดศูนย์ไปแล้วครับ อีกสามแมตช์สุดท้าย กระฉูดกระฉูด
아이템 좀 바꾸셔야겠다.
แหมหัวอลิสเด้งเชียวเธอ แต่งตัวเรียบร้อยแบบฉันสิ นั่นไง ทีมถือครับ โอ้ ไม่เห็นนานนะ เราใส่สองบู๊เขาน่าจะเอาไม่อยู่นะ แก้ฐานะไปครับ ทีมดีก่อนเลย อีกหน่อย อีกหน่อย ได้ครึ่งหลอด โหโดนสะท้อน คิวไปครับ ทะลุบัฟห้าเป้า ครึ่งหลอด เอามาครับ โอเคฮะ ไม่เป็นไร น่าเป็นเซต skill ถึกแน่นอน โอ้ยโดน สะท้อนตายไหม ไม่ตาย ดอกเดียวเจฟเอาอยู่ โดนสไปค์เคาะ ซ้อมไม่กระสอบ ลวงก็ได้ ลูซี่หรือเปล่า ถ้าลูซี่ก็หาย เพิ่งเห็น skill S มีประโยชน์ ก็วันนี้ skill เดียว S อะเพิ่งเห็นมีประโยชน์ ยับครับ บอกว่าทีมถึกยากครับ ทีมถึกยากมาก ชั่วโมงนี้ เจอทีมแบบสองบูทขึ้นไปอ่ะ เปิดมาก็หงายแล้วอ่ะ โดนลินฉกทีเดียวก็หายแล้วครับ แล้วเปอร์เซ็นต์เจอลินมันห้าสิบห้าสิบเลยนะ arena แบบสี่พันสามขึ้นไปอย่างเงี้ย
너희들은 날
ถ้าไม่เจอทีมลินก็จะเจอทีมแบบอย่างเงี้ย ทีมแบบผมเงี้ย
저분이
อ๋อแปดศูนย์ไปแล้วครับ โอ้ยสองแมตช์สุดท้ายมา ลุ้นกันหน่อย
저분이
เจอเกรงกล้ามตูดครับ ผมก็เกรงฮะตอนนี้ เป็นทีมเจฟครับ เปิดมารูดี้หายไหม ไม่หายครับ เจฟมา เบาๆหน่อย อย่ารุนแรง สวนไปโหแทโอกำลังจะเป็นอันเดสสวยแล้ว ยังเคลียร์ตุ้มไม่ได้ โอเค โอเค ลบรูดี้ไป รูดี้กลางพอดีนะฮะ ไปเลยกินครั้งเยอะๆ เร่งเดินกันสถานะอะไรว่าไป อืมเรียบร้อยไปเกิดใหม่ สวนไปแทโอกระโดด กระโดดซับ ป้าบป้าบ นี่ไงเจฟ เอาไปเลย สามเป้า โห โดนเจฟพอดี นอนสิครับ อือแถวบ้านเรียกเก้าศูนย์หรือเปล่า โคตรฮอต สุดตรีน สุดติ่งกระดิ่งไก่ ยอด โคตรอวยทีมตัวเอง ปรับมาแล้วได้อย่างงี้แม่งโคตรโคตรมันอะบอกเลย โอเค แมตช์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ มาลุ้นกันจะสิบศูนย์ได้ไหมนะสิบศูนย์นี่ประวัติศาสตร์คลิปเลยนะ เพราะว่ามันขึ้นยศม่วงมาแล้วนะ มันไม่ได้ไปยศแดงตีหมูนะ โอเค แมตช์สุดท้าย ความฝันจะเป็นจริงไหม คุณ ไอ วี อาร์ ยูอิชิ จะหยุดเราได้หรือเปล่า เป็นทีมลิงลินครับ โอ้สมน้ำสมเนื้อครับ อย่างนี้เรียกสมน้ำสมเนื้อครับ เกียร์สไปไปก่อนครับ เรียบร้อยฮะ ของไม่แน่นอย่ามาเจอพี่ ของไม่แน่นเจอพี่นี่ พี่เปิดก่อนหมดอะกลางโลกเสียสเต็ปนิดนึง เมื่อกี้ถ้าบุกต่อนี่น่าจะมัน โอเค สลับแผนไม่มีผลมากนะ ทีมผมโดนสลับแผนเนี่ย เพราะมันสลับกันได้อยู่แล้ว ปกติก็สลับเล่นอยู่แล้ว มีผลนิดหน่อยเอารูดี้ไปหลังเนี่ย โหลิงเกิดแล้วครับ อย่างนี้ลิงเกิดไวโอเคเลย โหไอรีนไปหวาน ยังเหลืออีกก๊อกนึง ไปกิน กินครั้งไป กินฮิตด้วย รัวๆ ลิงหายครับ เรียบร้อย เหลือแทโอฮะ แทโอยังอยู่ล่างจริงอยู่เลย โหโดนท่าคี ไปหายแน่นอน ไม่หายว่ะ ไม่ยอมคีเพราะว่าไปบล็อก ก็ถูกแล้วไง เฮ้ยสิบศูนย์ว่าสิบศูนย์ว่า สิบศูนย์ว่ะเพื่อน เอาจริงดิ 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 จะสิบศูนย์จริงดิ สิบศูนย์จริงดิ งี้แววสิบศูนย์เยอะนะ เพราะว่า อ๋อแทโอเขาเกิดแล้ว แต่แทโอเรายังไม่เป็น undead เลยนะครับ น่าจะเอาอยู่นะ เพราะว่าลินเคลียร์ undead ไม่ได้ครับ ข้อเสียของลินคือเคลียร์ undead ไม่ได้ต้องให้เพื่อนเคลียร์ครับ เรียบร้อยฮะ กันหมด บ๊ายบาย รอรูดี้จิ้มปิดงาน สไปแซงอ่าเดี๋ยวดูครับแทโอหรือรูดี้จะปิดงานครับ สิบศูนย์แบบสมศักดิ์ศรีนะ เรียบร้อย คลิปแทโอมันก็ต้องเป็นของแทโอนะครับ มันจะเป็นของรูดี้ได้ไงฮะ ทีมนี้เป็นตัวพิเศษล้วนๆนะ พิเศษใส่ไข่ จัดไป โอ้โห ก็วันนี้สวยงามครับ ขอจบไปที่สกอร์ สิบศูนย์ คลิปแรกในประวัติศาสตร์ชาติ kimojung นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ เป็นไงบ้างฮะ Arena คลิปนี้มันไหมชอบทีมนี้หรือเปล่านะฮะ สนุกไหมยังไงว่ากันมาได้นะครับ ติชมกันมาได้นะครับ แล้วก็ฝากบริการเติมเงินนะ ทางหน้าแฟนเพจนะ ใครยังไม่เติมนะฮะ กล่องเมสี่ร้อยบาทนะครับ ปฏิทินเมไม่กล่องเมนะครับ รวมถึงกล่องเมถ้าปกติก็สี่ร้อยนะครับ แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะฮะ ลองสอบถามราคา inbox มาได้นะครับ ทางหน้าแฟนเพจนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะฮะ เจอกันใหม่ครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว เย้เฮ ตับแถมอีกหนึ่งที ป๋าแท้ โอเย